จงเปิดโชคเปิดลาภเด้อ สาธุ เสียงอิหยังครับ ไปไสละบาด คือบ่เห็นละบาด ครับท่านผู้ชมครับ เสียงอิหยังครับท่านผู้ชมครับ วบวบแวบแวบครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ พระธุดงค์จริงๆครับท่านผู้ชมครับ พระธุดงค์จริง สาธุ สาธุครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับ เข้ามาที่ป่าช้าหลังวัดป่าแห่งหนึ่งครับ ติดชายแดนกัมพูชานะครับเนาะ ซึ่งมีความห่างจากชายแดนประมาณ 35 กิโลเมตรครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งหลังวัดตรงนี้ครับเป็นป่าช้านะครับเนาะ ซึ่งพระธุดงค์ครับเพิ่นก็ได้มาจำพรรษาอยู่วัดแห่งนี้แหละครับ ซึ่งมื้อวานนี้เนาะครับเนาะ ผมกะมาเทื่อหนึ่งนะครับ ลงคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ปรากฏว่าครับท่านผู้ชมครับ ไปต่างประเทศหมดครับ บ่ว่าสิเป็น 7228 ครับ ผมก็เลยเข้ามากราบนมัสการพระธุดงค์ใหม่เนาะครับเนาะ มากราบท่านใหม่ เพื่อท่านสิมีแนวทางตัวใหม่ครับ เพราะว่ามันไปต่างประเทศหมดแล้วครับ หนีไปทั้งสองเม็ดเลยครับ ทั้งบนทั้งล่าง มาที่หลังวัดเนาะครับเนาะ เพราะว่าคันเข้าทางหน้าวัดครับ มันก็ไกลเหลือเกินครับ ผมก็เลยตัดสินใจครับ มาทางลัดครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมหาทางออกคือเก่านะครับเนาะ สาธุเด้อ สาธุเจ้าป่าเจ้าเขา นี่ผู้ข้าก็เข้ามาหาพระธุดงค์คือเก่า เพื่อที่จะมากราบนมัสการมาเยี่ยมเยียนท่าน นำสิ่งของมาถวายท่าน ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา จงเปิดทางเด้อ ที่สำคัญเปิดโชคเปิดลาภ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เดินทางใกล้สิออกจากป่าแล้วครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะครับเนาะ อยู่ไม่ได้จริงๆครับ ผมได้ยินเสียงคุกคุกคักคักนะครับเนาะ คล้ายๆว่าจะมีวิญญาณที่ป่าช้าหลังวัดแห่งนี้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับ เมื่อกี้ยังบ่ทันมีลมนะครับเนาะไม่มีลมครับแต่ผมปรากฏว่าได้ยินเสียงลม พุ่นครับพัดวีวีวีอยู่นะครับเนาะ แสดงว่าวิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้เพิ่นรับทราบครับ สาธุเด้อสาธุมื้อนี้ จังไดจังไดก็ให้ผู้ข้า ได้มีโชคมีลาภเอาไปฝากเอาไปต้อน ท่านผู้ชม ให้เขาทั้ง3ตัวและก็2ตัวเด้อสาธุสาธุครับ ตามมานำกันครับ อุ๊บ อึ๊บนี่นะครับเนาะเป็นทางออกครับท่านผู้ชมครับเป็นทางออก ไอ้ยะลมขึ้นมาพัดแล้วครับ อุ้ยครับเป็นตาย้านครับ เมื่อกี้ครับคือยังลมพัดวีวีวีเข้ามาครับสงบแล้วครับสงบแล้ว แปลกครับท่านผู้ชมครับแปลกจริงๆเอานี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นทางออกครับ นี่นะครับเนาะเป็นทางออก เสียงอย่างดังกอกแกกเนาะบาดนี้ครับ ป้าดยุ่งก็ขึ้นมาหลายเถอะละครับ เอาละครับออกจากป่าแล้วครับท่านผู้ชมครับออกจากป่าแล้วเป็นทุ่งนา ตอนนี้นะครับเนาะชาวบ้านก็ได้หว่านข้าวเป็นที่เรียบร้อยครับ เขียวขจีสดใสงดงามทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ บ่มีปืนใหญ่ตกลงมาเนาะครับเนาะ บรรยากาศเงียบสงบครับท่านผู้ชมครับประชาชนก็ออก มาทำมาหากินคือเก่านะครับเนาะ แมงอะไรบินไปบินมาครับ โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว นี่นะครับเนาะ เป็นทาง ที่เข้าไปหาพระธุดงค์ครับมาตรงเดิมครับเส้นทางเดิมครับ ท่านจะปฏิบัติธรรมอยู่หม่องพุนละครับเป็นกระท่อมน้อยครับเป็นกระท่อมน้อย มุงด้วยหญ้าคานะครับเนาะ บรรยากาศเงียบสงบครับร่มเย็นจริงๆครับถึงจะอบอ้าวหน่อยแต่ก็ร่มเย็นครับ เสียงเอียงดังกอกๆแกกๆมานี่ มันเป็นตาย้านนะเด้ นี่นะครับ ป่าช้าหลังวัดนะครับเนาะ น่ากลัวจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่ามากลางคืนนี่สงสัยนะครับ ในเล่นหูรับตับใหม่แน่นอนครับ ป้าครับ พุ่นครับท่านผู้ชมครับเป็นกระท่อมที่พระธุดงค์เพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่หมู่หันนะครับเนาะ เพิ่นบ่ไปไสหรอครับ อยู่หมู่หันนะครับ มาสอบถามเพิ่นใหม่ละครับ จักสิว่าจังไดเนาะครับเนาะ เมื่อวานผมก็ลงคลิปไปแล้วล่ะ แต่ว่า ไปต่างประเทศเมื่อสุโตเอาโลด ทั้งข้างเทิงทั้งข้างล่างเอาโลด เพิ่นสิว่าจังไดเพิ่นสิว่าตัวเก่าหรือตัวใหม่เนาะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตามมาครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงนะครับ นั่นนะครับเนาะเป็นกระท่อม ที่พระธุดงค์ปฏิบัติธรรมครับ สาธุเด้อสาธุมาปรับก็ให้พอปุ๊บไปเด้อ ให้นำหาเถาะ หุกขากระเมื่อยละบัด ครับท่านผู้ชมครับ เอ๊ะครับ เห็นไหมครับตรงนั้นเป็นเมรุนะครับเป็นเมรุ เป็นเมรุ มีคนนั่งหาอะไรครับท่านผู้ชมครับ อีจ้ะ หรือว่าเป็นผีครับ เพราะว่ามันเป็นป่าช้านะครับเนาะ ไอ้จ้ะ แล้วสิกล้าเข้าไปบ่ สาธุเด้อ สาธุ ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อมื้อนี้ ถ้าหากว่าเป็นผีสางนางไม้กะซ่าง จะได้ เอาแล้ว เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ จงเปิดโชคเปิดลาภเด้อ สาธุ เสียงอีหยังครับ ดังก๊อกก๊อกแก๊กครับ สาธุ สาธุครับ อ่ะครับ อ่ะ เดินไปดูเนาะ เดินไปดู ไปไสละบาดนี้ คือบ่เห็นละบาดนี้ อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับ เสียงอีหยังครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย สงสัยเป็นชาวบ้านเนาะ คงไม่ใช่ผีแล้วครับ เป็นชาวบ้านมาหาเห็ดหรือเปล่า ทำไมต้องมาหาเห็ดตรงป่าช้า ตรงนั้นเป็นเมรุครับ เป็นเมรุ เป็นเมรุ ไอ้ชะ สาธุ สาธุ ขอให้พระธุดงค์จงคุ้มครองให้เด้อ ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่ สาธุ สาธุ อ่ะ ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ มายามใดก็คือยังอ้างว้างแต่บัดนี้ เพิ่นไปไสอีกเนาะ บาดนี้พระธุดงค์บาดนี้ มื้ออื่นนี่กะหวยรัฐบาลไทยก็สิทำการออกแล้วครับ ว่าพ้อเพิ่นบ่เนาะมื้อนี้บาดนี้ มาฮอดก็เสียงดังก๊อกๆแก๊กๆครับ จักอีหยังเป็ดอีหยังนะครับ ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่อีกแล้วครับ เอาละครับ ทำให้ต้องตามหาท่านอีกแล้วครับ ไอ้ยะ อุ้ย คือตามหาตัวยากแต่ละบาดนี้ มายามใดก็ว่าสิพ้อเร็วๆครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องมาตามหาเพิ่นคือเก่าครับ เสียเวลาอีกแล้วครับ อุ้ย ให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับเนาะ ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บจะเจอท่านปั๊บครับ ป๊าด เพราะว่าเป็นป่าช้าขนาดใหญ่มากครับ ที่หลังวัดแห่งนี้ครับ ปุ้น อย่างนี้แต่เสียงก๊อกๆแก๊กๆครับ จักอีหยังเป็ดอีหยังล่ะครับ เอ้า อยู่หม่องนี้ก็อยู่กุฏิพุ้นละครับ กุฏิตรงโน้นนะครับ สีเหลืองๆครับเนาะ เพิ่นมักไปปฏิบัติธรรมครับ มีอยู่สองจุดเท่านั้นแหละครับ มีอยู่สองจุดเท่านั้นครับ อ่ะ ตามไปดูครับ ตามไปดู โอ้ย ทางก็แฮ่งเข้ายากเนาะครับเนาะ อุ้ย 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 เอา ยังได้ให้เดินทางปลอดภัยเด้อ อย่าให้พบ อย่าให้พ้อเด้องูนะ ถ้าหากเป็นงูก็ขอให้เป็นงูสิงเด้อ อย่าให้เป็นงูจงอาง หรือว่าเป็นงูเห่าก็แล้วกัน ให้เป็นงูสิง งูดังแห สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอ้ย อย่างบินมาครับ พาด ผีเสื้อครับ ผีเสื้อ ปกติถ้ามาหาพระธุดงค์ทีไรครับ จะเจอผีเสื้อทุกทีครับเนาะ อึ๊บ อุ้ย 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 ว้าย เกือบล้มครับท่านผู้ชมครับ เกือบล้ม พู้นนะครับเนาะ อุ้ย พู้นครับ เห็นบ่ครับ กุฏิหลังสีเหลืองๆ ครับเนาะ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางป่าครับ อุ้ย นี่นะครับ การเข้ามาหาพระธุดงค์ บางคนก็บอกว่าคือบ่เข้าไปหาเพิ่นโดยตรง คันผมมาหาเพิ่นโดยตรงถูกผมก็มาแล้วครับ ซึ่งเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์ท่านไม่ใช้จริงๆ ครับ ถ้าอยากจะมาพบท่านก็ต้องเดินเท้ามาหาเองเท่านั้นครับ นี่คือคำสั่งของพระธุดงค์ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไปดูตรงนั้นที่ว่าเป็นศาลา สงสัยเป็นศาลปู่ตา แต่ว่าท่านชอบมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้นครับ มันเงียบสงบนะครับเนาะ ยุงก็บ่ค่อยมีปานใด หม่องศาลาหม่องนี้ครับ สาธุ สาธุ พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ ไม่มีเสียงตอบรับครับ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ทั้งสิ้นจากพระธุดงค์ครับ ฮะ มีเสียงตอบรับก็เดินขึ้นมาเบิ่งแล้วครับ ป๊าดครับ ไม่เจอเลยครับ เห็นไหมครับ สถานที่ตรงนี้ถึงจะอยู่ในป่าแต่ก็สะอาดนะครับเนาะ ตรงนี้ท่านพระธุดงค์มักจะมาปฏิบัติธรรมนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ กราบไหว้นำกันเนาะ สาธุเด้อ สาธุ เจ้าปู่ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้ ในผู้ข้าเขามาหาพระธุดงค์เพื่อที่จะมาหาแนวทางโชคลาภไปฝากเอฟซี ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ณ สถานที่นี้จงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางด้วยเถิด สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ บอกกล่าวแล้วเนาะ ตามมาครับ ตามมา ยังไม่เจอครับ ยังไม่เจอครับ ป๊าด คือมาหกเลย เอาครับ อีกจุดหนึ่งครับ อีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง นี่นะครับเนาะ อีกจุดหนึ่ง เป็นศาลาหลังวัดครับ ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ ไม่อยู่ ขออนุญาตเด้อ มีต้นปะเขือละบัดนี้ มีหน่วยปะเขือพร้อมครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตเด้อ อุ้ยยะ อึบ อุ้ย เอา อุ้ยยะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผีหลอกกลางเว็นแล้วครับ อะไรร่วงครับ อุ้ย ธูปเทียนร่วง ร่วงมาได้ยังไงครับท่านผู้ชมครับ ยะ ยะ ถอยครับ ถอย พระธุดงค์ไม่อยู่แล้วครับ ถอยแล้วครับ ตรงนี้แรงมากครับ ตรงนี้แรงจริงๆ ครับ อึบ ตรงนี้สิ่งสถานศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนนะครับ ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้แน่นอนครับ ถอย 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 สาธุเด้อ สาธุ ผู้ข้าบ่ได้ลบหลู่เด้อ สาธุ สาธุ ยังไม่เจอครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่เจอ อึ๊บ อุ้ย ยังไม่เจอแล้วเนาะ ป๊าด เป็นตาย้านครับ นี่นะครับเนาะ หลังวัดจริงๆ ครับ ตรงนั้นมีกำแพงครับ นี่ครับ เป็นป่าช้าหมดเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นป่าช้าทั้งหมดแล้วเนาะ ย้อนกลับมาที่เดิมครับ เผื่อท่านมาปฏิบัติธรรมเนาะอยู่ตรงเดิมครับ ตรงนี้ก็บ่พอตรงนั้นก็บ่พอครับอยู่ใส่นอกบ้านนี่ อึ๊บว้าย มาหาตัวยากเลย เอ้า ผีเสื้อครับเมื่อกี้แวบๆ หรือว่า พระธุดงค์ อยู่ตรงเดิมครับ เห็นไหมครับมีผีเสื้อครับนะครับเนาะเห็นผีเสื้อไหมครับ สาธุสาธุ อยู่ใส่กับฝาบอกเด้อผีเสื้อ อย่าให้ผู้ขาต้องเสียเวลา อุ้ย อุ้ย อุ้ยครับเห็นไหมครับผีเสือบินวนไปวนมาครับ แสดงว่าพระธุดงค์อยู่ในป่านี้นะครับแต่ว่า อยู่ตรงไหนเท่านั้นเองครับป๊าดผีเสือขึ้นมาหลายครับวันนี้ โอ้ครับท่านผู้ชมครับเยอะจริงๆ ผีเสือเยอะจริงๆครับ เห็นไหมครับเนาะยังเป็นป่ารกทึบอยู่ครับ มาแล้วผีเสื้อบินมาแล้วครับบินมาแล้วครับ แสดงว่าพระธุดงค์ต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนครับเห็นไหมครับ สาธุสาธุ ผีเสื้อ นี่ผู้ขาเขามาหาพระธุดงค์เด้อ มื้ออื่นนี่ก็หวยรัฐบาลไทยสิออกแล้วจังไดก็จงโปรดเมตตาเด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะส่วนบุคคลจริงๆ ตามมาครับตามมา ปุ๊บว้ายต้องย้อนกลับมาที่เดิมอื้อโอ้ยใบอ้อยขึ้นมา อื้อจ้ะ อึ๊บ อุ้ย อุ้ย อุ้ยต้นมะเขือครับ อุ้ยมีต้นมะเขือด้วยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิ เก็บไปกินกระป่นบ่ เอาไปกินกระป่นกบเนาะครับเนาะคือสิแซ่บครับ เดี๋ยวให้พ่อพระธุดงค์ก่อนค่อยสิมาเก็บไปกินกระป่นแล้วครับ ปลาบักเขือก็มีครับบักพริกก็มีครับ ปลาบักพริกก็มีครับบักฮุ่งก็มีครับเห็นบ่ บักมะละกอก็มี สาธุสาธุ อยู่ใส่นอกบ้าน กลับมาคือบ่เห็นล่ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเจอแล้วครับพระธุดงค์ครับอุ้ยเพิ่นนั่งอยู่บ่องเก่าครับอยู่ตรงเดิม พระธุดงค์จริงๆครับท่านผู้ชมพระธุดงค์จริงสาธุสาธุครับเอาละครับสิ่งนี้นะครับเนาะผมก็ได้นำสิ่งของครับ เอามาถวายพระอาจารย์ครับ ก็คงไม่สูญเปล่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์ และการนำสิ่งของไปถวายท่านครับ และสิได้ถือโอกาสสอบถามแนวทางเนาะครับเนาะ ว่ายังไงเพราะว่ามาเมื่อวานนี้ไปหมดเลยครับไปต่างประเทศหมด ปูสาดปูเสือกันครับ ผ่านมาตอนแรกคือบ่เห็นน้อยเนาะ ถ้าสิพอก็พอเอาเดือๆนะครับเนาะ ต้องกราบขออภัยนะครับเนาะเพราะว่ามาคนเดียวก็ยากลำบากนะครับ ในสิถือของพลุงพลังในที่ถือศาสตร์ถือเสื่อเนาะเพื่อที่จะเอามาปูให้พระอาจารย์ นั่งครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตปูเสื่อ ว้ายยุ่งกระไหลคือเก่าครับท่านผู้ชมครับเยอะจริงๆเยอะจริงๆเยอะจริงๆมือหนึ่งก็ถือกล่องนะครับเนาะอีกมือหนึ่งก็ปูเสื่อให้กับพระอาจารย์มือหนึ่งก็หิ้วของพลุงพลังครับก็สิเฮ็ดให้การถ่ายทำยากลำบากแน่นะครับเนาะครับ พระอาจารย์ครับขอกราบนิมนต์พระอาจารย์นั่งก่อน นะครับเด้อ พระอาจารย์ครับ นำหาจนเมื่อยครับเมื่อกี้ครับทำสิพอพระอาจารย์ นำหาจนเมื่อย เมื่อกี้ผมกะผ่านมารอบหนึ่ง ผ่านมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าบ่เห็นพระอาจารย์ พูนผมนำไปหอดกุฏิเหลืองๆหมองคุณหมองหันผมซื้อว่าสิเป็นศาลปูตาแล้วก็เป็นศาลา มองห่างๆครับอาจารย์มีศาลาหนึ่งห่างๆ โอ้ยผมคล้ายๆว่ามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นสถิตอยู่หม้องหันเด้ เพิ่นแสดงให้เฮาหูตกใจเมิดครับ ขอกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
สาธุ
เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอถวาย หมากแล้วเนาะเพราะว่าพระอาจารย์รู้สึกว่าจะชอบเคี้ยวหมากครับ อันนี้เป็นข้าวหลามไว้ฉันตอนเช้านะครับเนาะไว้ฉันตอนเช้าเป็นข้าวหลาม เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ครับอันนี้เป็นน้ำปานะครับ ขอถวายพระอาจารย์ครับสาธุสาธุครับพระอาจารย์ครับ
สาธุ
เมื่อวานนี้ผมเขามาหาพระอาจารย์ครับ ปรากฏว่า ไปเที่ยวต่างประเทศออดสุโตเลย
นี่ก็เก็บไว้อยู่
บอกเก็บไว้อยู่บ่ครับอาจารย์ ผมขออนุญาตเบิ่งเมื่อวานนี้ ตัวไหนเนาะโอ้นี่ครับ โอ้ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นใบของเมื่อวานครับที่ผมเข้ามาหาพระอาจารย์โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ อาจารย์วงกลมให้ก็คือ72ครับ ไปต่างประเทศซะแล้วครับส่วน28ไปต่างประเทศรู้สึกว่าจะ2ครั้งนะครับพระอาจารย์ไป2ครั้งแล้วนะ28แล้วนะ แต่ที่ผมสังเกตครับจะเหลือแค่73ครับ73แล้วก็714และ17นะครับเนาะ เหลือแค่นี้ครับ หรือว่างวดนี้จะมาตัวนี้ครับ
เหลือ73
73ก็ไม่แน่ แน่นอนครับอาจารย์กับโบแน่เด้ บางคนเห็นบอกว่าไปต่างประเทศอาจจะไม่กลับมาอีกก็ไม่แน่ เพราะว่าก็เคยมีประวัติ งวดที่ผ่านมา ผมเคยให้ท่านผู้ชมกะ324เพิ่นว่าออกเล่าแล้วว่าซั่น พอมาฮอดเมืองไทยออกอีกครับ324 3ตัวคือกันครับเห็นไหมครับ ว้าเห็นไหมครับ ออกจริงๆนะครับเนาะ เดี๋ยวพระอาจารย์สิเพิ่มเติมตัวใดบ่ครับพระอาจารย์มีบ่ครับ หรือยังตัวเก่าอยู่
เอาลง73
มันก็เหลือแค่73ครับพระอาจารย์ครับ
เหลือ73
ครับพระอาจารย์ครับ ครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ มื้อวานก็ว่าโค้งสุดท้าย มื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายอีกนะครับ จากสิผมผิดจังใดเนาะครับเนาะ เพราะว่าไปต่างประเทศครับ เอาละครับ เด็ดขาดนะครับมื้อนี้ครับ เอา 73 ยังเหลือนะครับเนาะ 73 ยังเหลือ เอา วันนี้มา 46 นะครับเนาะ เพิ่มตัวนี้ เพิ่มตัวนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ อ๋อ
เพิ่ม 46
เพิ่ม 73 และ 46 แสดงว่าครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์มาวันนี้เพิ่มให้ 73 กับ 46 อ่ะ 73 กับตัวเก่าตัวครับอาจารย์ ตัวที่มาขอโค้งสุดท้ายวันเมื่อวานนี้ ตัวเก่าตัวครับอาจารย์ ตัวเก่าเนาะ ตัวเก่า แสดงว่าพระอาจารย์เพิ่มมา ก็เป็นแค่ 46 โอ้ ครับ เป็นแค่ 46 วันนี้พระอาจารย์จะเพิ่มตัวใหม่ให้ครับ แทนตัวเก่าเนาะ ก็คือ 47 และ 46 ครับ 47 และ 46 นะครับเนาะ เห็นไหมครับ 46 และ 47 เอาละครับ เพิ่มตัวใหม่แทน 72 ครับ 46 และ 47 ครับ นี่นะครับเนาะ อันนี้คือวงกลมให้ใหม่ครับท่านผู้ชมครับ วงกลมให้ใหม่
ตัดออกมา
อ๋อ ครับ
ถ้า 47
ครับอาจารย์ครับ ขออนุญาตนะครับ ซึ่งเมื่อวานผมมาครับอาจารย์ ผมมาอาจารย์ให้ตัวนี้ ตัวนี้เนาะ มันเป็นต่างประเทศ มันจะกลับมาอีกไหมครับอาจารย์
บ่แน่
ก็บ่แน่เนาะ
วงกลมไว้นะ
อ๋อ วงกลมไว้ก็ไม่แน่ แต่ตัวนี้คงจะไม่มาแล้วมั้ง เพราะว่าไปเที่ยวต่างประเทศ 2 วันแล้ว สองครั้งแล้ว สรุปว่าก็จะมีแค่เพิ่มมาใหม่ก็แค่ 46 กับ 47 เพิ่มมาใหม่ อ่ะ งวดประจำที่ 1 ครับ เดือน 8 นะครับเนาะ วันที่ 1 เดือน 8 ทับ 68 ครับ คือสิเป็นโค้งสุดท้ายอีหลีแหละครับ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็หวยรัฐบาลไทยก็สิได้ทำการออกแล้วเนาะครับเนาะ ป๊าด แต่ว่าท่านผู้ชมเห็นก็สิตาลายนะครับเนาะ
มักก็มัก 47 47 46 2 3
เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากมื้อวานเนาะครับเนาะ ผมได้เข้ามาหาพระธุดงค์ครับ พระธุดงค์ก็ให้ทั้ง 72 และก็ 28 ครับ ปรากฏว่าไปเที่ยวต่างประเทศเนาะครับเนาะ มามื้อนี้อีกครั้งหนึ่งครับ มาอีกครั้งหนึ่ง ว่าอาจารย์เพิ่มตัวไหนให้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวดูกันชัดๆครับ 28 นะครับอาจารย์ 28 กับ 72 ที่ไว้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ไปต่างประเทศนะ
ครับ กะสิตัดถิ่มหมดกะบ่แน่เนาะ ผมย้านอันนี้คือ 72 กะสิมาก็ได้ นี่ครับ คือที่พระอาจารย์วงกลมให้นะครับเนาะ 72 ส่วน 17 28 46 นะครับเนาะ เห็นไหมครับ 17 และ 28 และ 46 ครับ อันนี้กะ สามตัวนี้ สามตัวนี้เนาะครับเนาะ อาจสิกันเลยครับ แต่ว่าผมคิดว่าตัวที่อาจารย์วงกลมนี้จะดีที่สุดครับ เพราะว่ามันใส่เงินบ่หลายเนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่น
ใส่เงินซื้อหน่อย คันซื้อหมดสุโตก็บ่ไหวครับ แต่ที่มาวันนี้ที่อาจารย์เพิ่มให้ก็มีแค่ 47 บ่ครับอาจารย์ 47 กับ 46 เนาะครับเนาะ
46
ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งพระอาจารย์ก็วงกลมให้เนาะครับเนาะ วงกลมให้ก็จะมี 73 72 และ 47 สามตัวครับ สามตัวสามเม็ด ท่านผู้ชมก็อยากให้พระอาจารย์เมตตานะครับเนาะ เคาะให้สักเม็ดเดียวที่พระอาจารย์ชอบครับ คิดว่าจะมาตัวไหนครับ อ๋อ เป็น 47 47 กับ 73 เนาะ เพราะว่า 72 28 ออกไปแล้ว อ่ะ สรุปครับท่านผู้ชมครับ สรุปเลยนะครับเนาะ จังใดก็โค้งสุดท้ายแล้วครับ มื้ออื่นครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นก็แคปหน้าจอไว้เนาะ แคปหน้าจอไว้ ท่านผู้ชมก็อาจสิสับสนนะครับ ไม่ต้องสับสนนะครับเนาะ ไม่ต้องสับสนครับ ไม่ต้องสับสน อาจารย์เคาะให้นะครับเนาะ ก็คือ 47 ครับ 47 และ 73 72 ครับ ที่เหลือจากนั้นเนาะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาก็แล้วกันครับ ผมไม่ค่อยมั่นใจ มั่นใจสองตัว
73 กับ 47
ที่มั่นใจก็คือ 73 กับ 47
มาอย่างละสามตัว
73 กับ 47 และโค้งแรกที่มี 63 ตัวนั้นก็อยู่ในโค้งแรกเนาะ 63
โค้งแรก วันนี้กันนะ
63 36 แต่มาวันนี้มี 46 เอาละครับท่านผู้ชมครับ สรุปโค้งสุดท้ายจริงๆ ครับ หลังจากเมื่อวานมาก็ว่าจะเป็นโค้งสุดท้าย แต่ก็บ่โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ เพราะมันไปต่างประเทศครับ อาจารย์ก็เลยครับ ตัดสินใจให้ครับ ที่วงกลมให้นะครับเนาะ เห็นไหมครับ ที่วงกลมให้มี 73 ดูมือผมครับ ดูมือผม 73 72 และ 47 ครับ ท่านผู้ชมครับ ส่วนสามตัวใครอยากจะไปเล่น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมแล้วเนาะ ส่วนเลขที่เหลือคือ 17 28 และ 46 อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเอาก็แล้วกันครับ เพราะว่าอาจารย์วงกลมให้แค่นี้ครับ หนึ่ง สอง สามเม็ดนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ผมก็ขออาราธนาครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีของพระธุดงค์ป่าชายแดนนะครับเนาะ จงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชมจงโชคดีและก็ให้สมหวังสมปรารถนาครับ ให้ถูกรางวัลที่ 1 นะครับเด้อ วันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ